ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่ายูเวนตุสนั้นได้สอบถามเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวกับเมสันกรีนวูดจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของลาริพับลิกาสื่อใหญ่ของอิตาลีนะครับซึ่งกรีนวูดนะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในลีกเซเรียอาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้และก็มีการกล่าวกันว่าทางสโมสรอตาลันตาเองก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดแบบยืมตัวเช่นกันตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็จะเปิดโอกาสให้เมสันกรีนวูดแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูนั้นจะปล่อยเมสันกรีนวูดแบบยืมตัวก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่ดีเท่านั้นถึงจะปล่อยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกเองก็สนใจในตัวเมสันกรีนวูดเช่นกันยกตัวอย่างเช่นอาร์เซนอลท็อตแนมสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับซึ่งสนใจในตัวเมสันกรีนวูดนะเมสันกรีนวูดนะครับลงเล่นให้กับสโมสรแมนยูไปแล้ว129 นัดและก็ยิงได้ทั้งหมด 35 ประตูตอนนี้นะครับเมสันกรีนวูดก็ยังอยู่ภายใต้สัญญากับสโมสรแมนยูจนถึงปี 2025 กันเลยทีเดียวยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเมสันกรีนวูดจะออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามการที่ยูเวนตุสได้สอบถามเกี่ยวกับกรณีที่จะยืมตัวเมสันกรีนวูดนี่ก็เป็นเครื่องหมายบ่งชี้แล้วว่าเมสันกรีนวูดนั้นก็อาจจะออกจากรั้ว oldtrafford ก็ได้ถ้าเกิดว่ามีการยื่นข้อเสนอที่มันโอเคอาจจะมีการแลกตัวอย่างเช่นวลาโฮวิชซึ่งแมนยูก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันส่วนอตาลันตาเองก็สนใจในตัวเมสันกรีนวูดเช่นกันเพราะการที่ทางอตาลันตาจะขายลามุดฮอยลุนกับแมนยูนั้นอตาลันตาก็ต้องหานักเตะกองหน้ามาทดแทนตำแหน่งนี้และดูเหมือนว่าทั้งสองสโมสรนี้ก็อาจจะมีการเจรจาในการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าฟิลิกนะครับที่ดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเซ็นสัญญาแบบยืมตัวกับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีนักวิเคราะห์วิจารณ์นะครับที่ออกมากล่าวว่าเจ้าฟิลิกนั้นพยายามดิ้นรนที่จะรักษาราคาค่าตัวของตัวเองตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับแอตเลติโกมาดริดในปี 2019 และตอนนี้เขายิงไปแค่ 10 ประตูหลังจากลงเล่นไปแค่ 43 นัดให้กับแอตเลติโกมาดริดและฟอร์มของเขาก็ตกลงไปอีกตั้งแต่ย้ายไปเชลซีแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนอกจากนี้ค่าตัวของเจ้าเฟลิกก็สูงมากอีกด้วยถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญาแบบยืมตัวจริงๆแมนยูก็ต้องรับความเสี่ยงที่จะจ่ายค่าเหนื่อยของเขาแบบสูงมากๆเลยนะอีกอย่างก็อาจจะผิดกฎแฟร์เพลย์อีกด้วยแต่สำหรับผมคิดว่าแมนยูนั้นควรที่จะมองตัวเลือกอื่นดีกว่านะครับเพราะเจ้าฟิลิกนะครับก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพจริงๆนะแต่ค่าเหนื่อยของเขาสูงมากๆบวกกับเหมือนที่เขาพูดมาเลยนะวิพากษ์วิจารณ์เมื่อกี้ที่เขาพูดนะครับว่าตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมกับเชลซีแบบยืมตัวในเดือนมกรานะฟอร์มของเขามันตกลงอย่างมากเลยนะเขายิงได้แค่ 1-2 ประตูเองมั้งให้เชลซีอ่ะแล้วก็เขาก็มีปัญหากับแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยนะผู้จัดการทีมของแอตเลติโกมาดริดก็ไม่ค่อยชอบเขานะครับเพราะว่ามัน สไตล์การทำทีมมันไม่เข้ากันนะอย่างไรก็ตามนะครับก็ตอนนี้ถ้าแมนยูจะเอาเนี่ยผมว่าไม่ควรดีกว่านะ มันไม่ได้ไม่คุ้มเสียเราควรที่จะหาตัวเลือกอื่นที่ถูกกว่านี้ ที่มีค่าเหนื่อยสามารถ control ได้ปรับให้ต่ำก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นไปสูงนะครับถ้าเกิดว่าซื้อมาแพงจ่ายค่าเหนื่อยแพงเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนจาดอน sancho แฮร์รี่แม็กไกวร์ แล้วก็คนอื่นๆที่ซื้อมาเนี่ยที่มันจะทำให้ผิดกฎแฟร์เพย์นะแล้วก็ขายออกยากอีก ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกอนซาโล รามอสนะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะล้มเหลวในการยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อกองหน้ารายนี้นะครับเพราะข้อเสนอที่แมนยูยื่นไปมันไม่ใช่เงินสดล้วนๆนะครับมันเป็นเงินบวกกับนักเตะรายหนึ่งซึ่งนักเตะรายหนึ่งก็คืออเล็กเตลเลสนะครับประมาณว่าแมนยูยื่นข้อเสนอบวกกับอเล็กเตลเลสให้กับเบนฟิก้าพิจารณาแต่เบนฟิก้าไม่โอเคเพราะเบนฟิก้าต้องการค่าตัวของกอนซาโล รามอสไม่ต่ำกว่า80ล้านยูโรนะครับคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูนั้นจะพยายามคว้าตัวกอนซาโล รามอสอีกครั้งหรือไม่แต่ทางด้านอเล็กเตเลสเองเขาก็มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมกลับไปสู่ทีมปอร์โต้ทีมเก่าของเขาในประเทศบราซิลนั่นเองนะครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่ากอนซาโล รามอสเนี่ยก็เป็นนักเตะรายหนึ่งนะครับที่มีพรสวรรค์มากๆและอีกอย่างก็เป็นนักเตะอายุน้อยอีกด้วย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ทางผู้สื่อข่าวอย่างเอ็ดดี้มิทเทนจากเดอะแอตแลนติกนะครับได้ออกมาเขียนข่าวประมาณว่าถ้าเกิดเมสันเมาส์นั้นประสบความสำเร็จกับแมนยูในซีซั่นหน้าแล้วก็พาแมนยูนั้นคว้าแชมป์ทุกรายการอีกอย่างถ้าเกิดว่าพาแมนยูไป UCL ได้เหมือนเดิมแล้วก็ทางเมสันเมาส์ก็จะได้รับโบนัส5ล้านปอนด์เพิ่มขึ้นนะครับและก็จะอาจจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นสูงมากๆอีกด้วย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอังเดโอนาน่านะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อเสนอส่วนตัวของโอนาน่ากับแมนยูจะ happy โอเคดีแต่ข้อเสนอของอินเตอร์มิลานกับแมนยูก็ยังเจรจากันอยู่และคาดว่าตอนนี้ก็กำลังเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายคาดว่าแมนยูจะยื่นข้อเสนอภายในคืนนี้เพื่อปิดดีลอังเดโอนาน่าให้ได้อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฮาวิบานนะครับที่ตอนนี้สโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นได้ตกชั้นไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีสโมสรอื่นเหมือนกันนะที่สนใจในตัวฮาวิบานยกตัวอย่างเช่นนิวคาสเซิลเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้ง2ทีมนี้ก็สนใจตัวฮาวิบานเช่นกันดูเหมือนว่าทางเลสเตอร์ซิตี้เองก็จะขายฮาวิบานในราคาประมาณ40ล้านปอนด์อีกด้วยนอกจากนี้นะครับฮาวิบานเองก็ต้องการเข้าร่วมทีมที่สามารถรับประกันเวลาลงเล่นของเขาได้ตามปกตินะเหมือนประมาณว่าลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนั่นแหละ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซเฟียมอัมราบัตนะครับที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาร่วมกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยตอนนี้ทีมเต็งก็คือทีมแมนยูนะที่มีความสนใจในตัวโซเฟียนอัมราบัตนอกจากจะมีทีมแมนยูสนใจอีกเนี่ยก็ยังมีทีมจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียสนใจในตัวเขาเช่นกันและคาดว่าทางสโมสรในซาอุดิอาระเบียก็จะยื่นเม็ดเงินมหาศาลให้กับโซเฟียนอัมราบัตพิจารณา นอกจากนี้นะครับน้องชายของเขาอย่างนอดินก็ได้ออกมากล่าวว่าแผนของพี่ชายของเขาก็คือการย้ายไปเล่นในยุโรปและตอนนี้ทางสโมสรซาอุดิอาระเบียก็ได้ยื่นเม็ดเงินมหาศาลให้พี่ชายเขาพิจารณาอีกด้วยก่อนหน้านี้นะครับโซเฟียนอาราบัตก็เคยเล่นภายใต้การคุมทีมของ eriktenhag ในสมัยที่อยู่ FC UTech และทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วยตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็กำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่และโซเฟียนอัมราบัตก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายของเขาก็ได้หลังจากที่แมนยูปิดดีลโอนาน่าได้และแมนยูปิดดีลลามุดฮอยลุนได้นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าแมนยูจะซื้อโซเฟียนอัมราบัตมาร่วมทีมแมนยูจริงๆแล้วก็แมนยูก็ต้องขายผู้เล่นออกจากทีมโดยตอนนี้นะครับแนวโน้มที่จะขายออกได้มากที่สุดก็คือเฟสและก็ดอนนี่ฟันเบกนะครับที่แมนยูอาจจะขายทั้งสองคนนี้ออกจากทีมแล้วก็ซื้อโซเฟียนอาราบัตมาทดแทนตำแหน่งนะครับโซเฟียนอาราบัตนะครับก็เป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีจ่ายบอลแม่นจ่ายบอลสั้นบอลยาวแล้วก็เข้าปะทะแบบหนักหน่วงได้อีกอย่างนะครับโซเฟียนอาราบัตก็ติดทีมชาติโมร็อกโกมาแล้ว43 ครั้งแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทีมชาติโมร็อกโกในชุดฟุตบอลโลก 2022 อีกด้วยปัจจุบันนะครับโซเฟียนอาราบัตนั้น ได้อยู่สังกัดฟิออเรนติน่าและดูเหมือนว่าทางฟิออเรนติน่าเองก็ต้องการค่าตัวของโซเฟียนอาราบัตอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าแมนยูจะสนใจเขาจริงๆแล้วก็แมนยูก็ต้องรีบคว้าไว้นะครับถ้าเกิดว่าไม่รีบเอาเนี่ย ระวังนะซาอุเอาไปกินนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคยัสซิมนะครับที่ทางไซมอนสโตนผู้สื่อข่าวจากสำนักงานข่าว BBC ได้ออกมารายงานว่า ถ้าหากว่าท่านชีคยัสซิมนั้นล้มเหลวจากการซื้อขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท่านชีคยัสซิมจะไปซื้อสโมสรเวสต์แฮมซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านท่านชีคยัสซิมเองก็เบื่อมากในการที่เกลเซอร์นั้นไม่ให้ความสำคัญสักทีแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาแต่อย่างใดไม่ชี้แจงรายละเอียดอะไรสักอย่างก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าของคนใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นใครนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าทางเกลเซอร์ก็ได้ออกมาบอกประมาณว่าจะได้เจ้าของคนใหม่ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดอย่างแน่นอนนะถ้าผมจะไม่ผิดมันจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกุมภามะไม่ก็เดือนมีนาที่เกลเซอร์ออกมาพูดประมาณนี้นะครับอ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับอันนี้มันลุ้นยิ่งกว่าดีลของโอนาน่าแล้วก็ดีลของฮอยลุนเลยนะดีลเนี้ยดีลการซื้อขายสโมสรแมนยูเนี่ย ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ